รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรั
เจ้าชู้ค่ะคุยเยอะค่ะเกือบสิบเลยค่ะ
ก
โอ้
ทีเดียว
ใช่ค่ะ ปิ้นป้อนกะล่อน
นัดคุยแบบไปเจอตัวพร้อมกันในที่เดียวกันสามคน หนูเจอคนที่ใช่แล้ว
คุยด้วยกันแปดปีค่ะ
ที่ผ่านมาเราไม่เคยพูดถึงเขาเลย
ไม่เคยพูด หนูก็พูดครั้งแรกที่มากที่สุดแล้วค่ะ
เขาไม่รู้สึกว่าแบบน้อยใจว่าเฮ้ยฉันเป็นแฟนแล้วทำไมถึงไม่เปิดเผยฉัน
เคยกินยาเพื่อฆ่าตัวตาย
อยากหลับไปเลยไม่ต้องตื่นเลย ก็คุณแม่ก็เลยพาไปล้างท้อง สงสารคุณแม่อะ
สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับ
สวัสดีค่ะ
Club Friday Show อีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับพี่อ้อยพี่ฉอดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และแขกรับเชิญของเราที่จะมาเปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะครับและแขกรับเชิญวันนี้ของเราเราบอกไว้ตั้งแต่ก่อนจะบ๊ายบายสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าร้อนแรงแซ่บเวอร์แน่นอนนะฮะเพราะว่าเธอคนนี้ครับเป็นนักร้องสายเซ็กซี่แล้วก็มีดีกรีเป็นแชมป์นักมวยหญิงคนแรกของไทยเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
เธอเคยถูกแอนตี้อย่างหนักจนถึงขั้นพูดได้ว่า กินยาฆ่าตัวตายเลยอะแต่ความรักของเธอก็แซ่บร้อนแรงจริงๆเพราะเธอเคยนัดเดททีเดียวพร้อมกันที่เดียวกันร้านเดียวกันกับผู้ชายถึงสามคนโอ้แค่ฟังก็ปวดหัวแล้ว
จัดคิวยังไงเนาะ
นั่นน่ะสิและวันนี้ที่เก๋ไปกว่าคือจะเป็นครั้งแรกที่เธอมาเปิดเผยกับเราเป็นที่แรกเช่นกันว่าเธอมีแฟนแล้ว
ค่ะ
Exclusive ขนาดนี้นะครับต้อนรับกระแต อาร์สยามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
อ่า
ทีมงานชายดูคึกคักนะคะ
ทีมงานเยอะมาก
เสียงที่กรี๊ดทั้งหมดเป็นเสียงผู้ชาย
สวัสดีค่ะ
มอนิ
นะครับ
เสียงผู้ชายทั้งหมด
มอนิเตอร์ถึงขั้นดับเลยทีเดียวค่ะตอนเดินมา
เซ็กซี่มากแรงมากจริงๆ
ค่ะ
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 โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เห็นในไอจีอ่ะตอนนี้
ฟิตหุ่นมาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหฟิตหุ่นแบบเป๊ะมากช่วยน้ำ
ช่วงนี้ก็ไฟลุกทั้งไอจีตลอดเลยค่ะ
นี่ขนาดนั้น
เพราะว่าคนส่งอีโมไฟมาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มันเราเราก็เซ็กซี่เราก็โชว์เซ็กซี่จริงๆอ่ะ
นี่นี่ดูสิ
ใช่ค่ะหนูแบบเป็นคนที่ออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้พอดีเป็นช่วง summer เนาะ หนูก็อยากจะแบบเหมือนสิ่งที่ฉันเหนื่อยมาขอหน่อย
อืม โอ้ให้สมกับที่เหนื่อย
อยากก็อยาก อยากจะแบบอวดหุ่น
เราเราเรา ออกหนักขนาดไหนมันถึงจะได้ขนาดนี้เลย
หนูเล่นก้นมาสามปีค่ะ
เล่นก้น
สามปี
เล่นก้นแปล
คือแบบ
ก็คือ
ว่าอะไร
ก็คือไอ้สควอตไอ้ที่
squat ใช
อ่าอ่าอ่า
่
อ๋อ
ทุกอย่างเลยก็เล่นหนักค่ะ เพราะว่าจริงๆ
สามปีกว่าจะได้อย่างเงี้ย
กระแตเป็นเป็นนักกีฬาด้วยใช่ค่ะสามปีแล้วก็อยู่ฟิตเนสแล้วก็เป็นนักกีฬาเก่าแล้วก็เลยมีแบบเหมือนกล้ามเนื้ออยู่แล้ว แล้วก็เป็นคน hyper
ค่ะ
เวลาเล่นคอนเสิร์ตทีหนูก็เต้นเป็นชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ มันก็เลยมีอ่ากล้ามเนื้อแล้วก็รู้สึก อยากจะฟิตเนสแบบเหมือนสาวฝรั่ง เพราะเราเป็นคนติดตาม
อืม
ไอ จีแบบพวกฝรั่งที่เขาเป็นนางแบบแบบดู strong อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแบบอุ๊ยเห็นแล้วมันสวยจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยาก
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กระแสของแบบว่าแบบก้นแบบก้นสวยๆแบบเนี้ยเขา
ทำบ้าง
ค่ะ
เรียกว่าแบบ booty ไงที่แบบเมืองนอกอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
เหมือนแบบ บิยอนเซ่เหมือนอะไรแบบเนี้ย
body work
ค่ะ
เจโลเนาะอะไรอย่างเงี้ย
พี่อ่านนะเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องของแบบเชื้อชาติพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะค่ะ จริงๆก็มีส่วนนะคะ
คือเราอ่ะก่อนที่จะออกกำลังกายได้ขนาดนี้นี่เราพูดในเรื่องของฟิตเนสกันนะ
ค่ะ
ค่ะฟิตเนสก็
อ่าอันนี้นี่จริงๆพี่พี่
เพราะว่าสาวๆยุคนี้ก็ฟิตเนสกันเยอะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะใช่
คือเราอ่ะเป็นคนพี่อ่านถามตรงเราเป็นคนมีก้นอยู่แล้วป่ะ
ไม่เลยค่ะ ตอนแรกหนูก็เป็นคนแบนๆเลยค่ะ บางๆ ถ้าย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆ ก็แต่จะเป็นคนตัวเล็กค่ะ
อืม
แล้วก็พอดีช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มโตขึ้นเราก็อยากจะมีแบบเพลงที่เป็นแนวลาติน มันจะต้องมีการใช้สะโพก
ค่ะ อ่าฮะ
ใช้ก้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝรั่งก็กำลังฮิตการแบบว่า
ค่ะ
work out ทำก้น
เออเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันปลูกสร้างได้ขนาดนี้เนาะ
นั่นน่ะสิ
โอ้แต่แบบมันมันมันสวยงามมากเลยนะ
มัน มันเป็นอย่างนี้ค่ะเหมือนผู้ชายอ่ะ ขนาดเขาไม่มีหน้าอกเขายังเล่นจนหน้าอกใหญ่กว่าเราได้
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> กล้ามเนื้อมันเป็นงานศิลปะค่ะ มันสามารถที่จะปั้นได้ในทุกส่วนเลย แต่ว่ามันก็อยู่ที่วิธีการกินด้วยสำคัญ แล้วก็เล่นให้เป็นแบบเล่นให้เป็นนะบางคนเล่นมานานมากไม่ขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะโฟกัสไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
อืมครับ
อืมค่ะ
ใช่
ผมนะอ่ะนอกเหนือนอกเหนือจากตรงนี้แล้วอีกนิดนึงนะฮะที่ตอนนั้นประสบอุบัติเหตุตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยหกล้มต้องหยุดงานเป็นเดือนเลยอ่ะ
โอ้โห ขออนุญาตให้ดูได้นะคะ
โทษนะครับ
หนูยังมีแผลเป็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ
โอ้้ย
ตรงนี้ซึ่งซึ่งก็เป็นรอยจากเย็บสิบเจ็ดเข็ม
ค่ะค่ะ
เพราะว่าหนูหน้าแข้งฟาดที่ขอบสระเพราะว่าก็ตามสไตล์คือเป็นคนที่แบบถ่ายรูปแล้วก็แบบมีความซนและไม่ได้ระมัดระวังค่ะ ก็เลยลื่นล้ม
อืม
อืม
ก็เป็นแผล เพราะว่าอันนี้เพิ่งผ่านไปเดือนกว่าเองมันก็ยังมีรอย
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาดูแลแผลค่ะ
ค่ะ
อืม
นะ
ครับอ่ะอีกอันนึงอาจจะฟังดูน่าตกใจซะหน่อยนะฮะ
แต่
คือ
ค่ะ
ด้วยความที่เราถ่ายภาพแบบออกแนวเซ็กซี่แต่พี่อยากเป็นเซ็กซี่ที่สวยมากนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะจริงๆจริงๆคือคือพอมันเป็นเซ็กซี่ที่เกิดจากฟิตเนสมา
ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็น art ขึ้นมาเลยทันทีอ่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีคนที่ไม่ได้มองเป็น art จ้ะส่งข้อความมาใน Instagram
ค่ะ <laughs> เยอะมากค่ะ
ส่ง คือคือไม่ได้ส่งมาจีบธรรมดา
ส่งมาอย่างน่าหวาดกลัว
เออ
ส่งแบบจู้ฮุกรูมาให้อย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ส่งมาทุกวันเลยเจ้าคือ
ทุกวันเลยค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่หนูหนูมองว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะตัวเราอะลงรูปแนวเนี้ยหนูก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะต้องเกิดมันก็จะมีเรื่องของโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทักมาเยอะมากแต่หนูโชคดีที่แบบว่าใน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ จี แต่คือเหมือนมีทั้งทีมงานและผู้จัดการนะคะคอยดูอยู่แล้วค่ะ
ช่วยกันดูอืม
อืมเป็นแอดมินสลับกัน
เพราะว่า เป็นแอดมินเพราะแต่ก็มีสินค้าที่เราทำธุรกิจเราก็จะต้องเหมือนตอบลูกค้าแอดมินก็เลยได้เข้า ไอ จี แต่ได้เวลาใครส่งอะไรมาเขาก็จะเหมือนสแกนให้ด้วยอยู่แล้วแล้วก็จะมาเหมือนเมาส์กันแบบเพื่อนสาวเธอมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยผู้จัดการก็จะเป็นคนแบบ
อืม
save รูปเอาไว้เอาไม่ใช่เป็นคนเป็นคน
ไม่ ก็เป็นประโยชน์กับผู้จัดการ
เป็นคน delete รูปเอาไว้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เก็บรูปไว้เป็นตัวประกัน
มีมีแบบมาเป็นตัวเป็นๆอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะนอกเหนือไปจากการส่งมาทางทางโซเชียล
อืม เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะก็มาถึงหน้าบ้านหนูเลยค่ะอันนี้น่ากลัวมากแต่เป็นบ้านหลังเก่าค่ะก็พอถามไปแล้วก็คือเขาเคยไปที่บ้านพี่จินตลาเหมือนกันคือเขาค่อนข้างจะเหมือนมีปัญหาทางสมองหรือเปล่าหนูก็เลยแบบไม่เคยรู้จักเขาแต่เขาบอกเขาเป็นแบบเป็นผัวหนูอะไรอย่างเงี้ยเขา
ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือไม่แล้วเขามาอย่างไงเขามากดออดเขามาปีนเหรอหรือว่ามาไง
นั่งแท็กซี่มา นั่งแท็กซี่มาแบบเมาเลยค่ะแต่วันนั้นน่ะโชคดีแบบว่าแดนเซอร์น้องๆหนุ่มๆก็อยู่เต็มบ้านเลยก็พากันหิ้วปีกออกไปเพราะว่านางก็เหมือนอยากจะเข้ามาหาเรา
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยสืบไปสืบมาก็คือพี่จินตลาก็บอกคนนี้เคยมาบ้านเขาแล้วก็จูง
อืม
จูงลูกมาลูกไม่รู้ลูกใครบอกว่ามาหาพี่จินตลาก็บอกว่าอ้างว่าเป็นเป็นสามีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอา
อืม
ใช่
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเขาทำยังไงอะฮะ
ก็ก็เราก็ให้ยามไล่กลับค่ะแล้วก็ตั้งแต่นั้นก็เริ่มบอกทางหมู่บ้านว่าใครจะมาหาก็ต้องตรวจก่อนด้วยความที่บ้านหนูคนเข้าเยอะนะคะเขาก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ถามว่าเป็นใครบ้างอะไรเงี้ยเพราะแดนเซอร์อะไรเวลามีงานก็จะมากันเป็นสิบยี่สิบคน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือกระแตภาพของการเป็นนักร้องเนี่ยทุกคนเห็นภาพชัดเจนอยู่แล้วแต่การเป็นนักมวยเนี่ยคือยังไงอะคะ
นักมวยคือจริงๆหนู เริ่มจากการร้องเพลงก่อนค่ะที่บ้านก็เป็นนักร้องกันหมดเลยคุณพ่อคุณแม่ร้องเพลงกัน
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็คุณพ่อก็ชอบมวยมากด้วยความที่ตอนนั้นยังไม่มีน้องชายหนูก็จะแบบแมนแมนห้าวๆอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กก็ไปต่อยมวยไปกับคุณพ่อตอนนั้นอายุสิบเอ็ดค่ะก็จากข้างบ้านเป็นค่ายมวยก็ไปเตะกับเขาแล้วก็
ค่ะ อืม
แบบว่ารูปทรงได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวงานวัดคุณพ่อก็จับขึ้นชกเลย
หรอ
ก็คือมันเป็นมวยหญิงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มวยหญิงค่ะเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีแล้วหนูก็เฮ้ยเขาได้ตังค์ก็เลยอยากจะอยากจะหาเงินหารายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชกแล้วตอนนั้นก็รู้สึกอุ้ยชอบ
ค่ะ
ค่ะชกไปชกมาก็เริ่มมีชื่อเสียงในวงการมวยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบแตกต่างจากนักมวยหญิงคนอื่นคือนักมวยหญิงทั่วไปจะออกแบบทอมบอยหน่อยอะไรเงี้ยตัดผมสั้นหนูก็จะแบบเปียผมใส่กางเกงมวยชมพูแบบน่ารักขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเหมือน
ค่ะค่ะ
character ชัดเจน
แล้วเรามีชื่อในวงการมวยไหม
ชื่อว่าน้ำหวานน้อยศักดิ์บุญมาค่ะ
น้ำหวานน้อย
ก็คือชื่อคุณแม่ค่ะคุณแม่ชื่อน้ำหวาน
ศักดิ์บุญมา
ค่ะ
แล้วแบบไปไฟแรกเราก็ไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรก็เลย
อืม
อ่ะชื่อแม่แล้วกันมงคลดี <laughs> ก็เลยใช้ชื่อน้ำหวานน้อยแล้วก็ชกมาแบบไล่ชกตั้งแต่ภาคเหนือก็ได้แชมป์มวยไทยหญิงภาคเหนือแล้วก็ชกที่กรุงเทพเพราะว่าตอนนั้นเริ่มมีชื่อแล้วก็มาชิงแชมป์ประเทศไทยก็ได้แชมป์ประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ อุ้ยแต่มัน
คือชกจริงจังมากนะคะ
มันเป็นกีฬาที่มันเจ็บมากนะคะ
เจ็บค่ะเป็นมวยไทยอาชีพแล้วก็ที่ภูมิใจที่สุดก็คือเป็นตัวแทนประเทศไทยไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นไปสองครั้งค่ะก็ได้แชมป์มวยไทยหญิงนานาชาติด้วยค่ะ
อ๋อเห
โอ้โ
โอ้
รอ
ห
จริงจังมากเลยเนี่ย
ไอ้ตลกแต่แต่แต่พี่อ่านกลับไม่ค่อยได้ข่าวระดับนี้นะ
ชกจริงจังค่ะชกจริงจังเลย
ค่ะ
ทั้งๆที่มันแบบ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องเจ๋งมากเลยเนาะ
ใช่คนก็จะสนใจในเรื่องของการเป็นนักร้องแต่จริงๆหนูอ่ะหนูคิดว่าที่คนรู้จักหนูได้เพราะว่าหนูเกิดจากการเป็นนักร้องและนักมวยแล้วคนมันจำภาพได้เพราะตอนนั้นอัลบั้มแรกก็คือหนูก็คือใส่ชุดนักมวยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยเพลงหนูไม่ได้ตั้งใจดำ
ค่ะ
อื
<laughs> เพลงแรกเลยตอนนั้นอายุแบบสิบห้าสิบหกอะไรเงี้ยค่ะ
ม
ค่ะ
ซึ่งมวยนี่คือมวยไทยไหมหรือมวยสากลแปลว่าจระเข้ฟาดหางอย่างนี้เลยเหรอ
มวยไทยเลยค่ะ ฟาดกันแบบศอกแตกโนอะไรอย่างนี้เลย
ไม่แล้วแล้วคือคือในอาชีพหนึ่งเราก็ต้องอาศัยแบบรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยเนาะแล้วไปชก
ค่ะ
ค่ะ
ชกยังไม่กลัวว่าแบบมันจะแบบ เพลี่ยงพล้ำพลาดท่าแบบว่า
อืม
เป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
หน้าเยินกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีกลัวนะคะแต่ด้วยความที่ตอนนั้นหนูเด็กมากแล้วตอนนั้นหนูยังไม่ทำดั้งค่ะหนูก็เลยไม่ค่อยกลัว <laughs> ใส่เต็มเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็
เต็มที่มาก
คือเป็นคนสู้ค่ะเป็นคนสู้ค่อนข้างที่จะแบบลักษณะนิสัยหนูคือหนูเป็นคนแบบว่าแบบ
ค่ะ
แบบเอาจริงเอาจังทุกอย่างเลยก็คือแบบพอเป็นทางสายมวยหนูก็แบบมองถึงแบบจะเอาให้สุดไปถึงเป็นแชมป์ก็ทำได้พอพอจริงๆแล้วเนี่ยหนูเป็นนักร้องหนูก็ไล่ประกวดตามเวทีต่างๆนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนเป็นพวกล่าถ้วยรางวัลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ได้แชมป์ของรายการลูกทุ่งเยาวชนถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพด้วยก็ได้ที่หนึ่งของประเทศเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการเป็น
คนละสายเลย
การเป็นนักมวยกับการเป็นนักร้องที่เราจะเรียกว่าเดินสายทั้งคู่เลยนะ
ใช่ค่ะเดินสายค่ะ
มันเกิดขึ้นซ้อนกันอยู่
ซ้อนกันอยู่ควบคู่เลยค่ะบางงานหนูไปแบบเหมือนคนบ้านนอกเนาะเขาก็แบบมีร้องเพลงบนเวทีเสร็จไปตามงานแบบฤดูหนาวงานกาชาดหนูก็เหมือนแซวเล่นว่าเดี๋ยวไปเชียร์หนูที่เวทีมวยด้วยนะเขาก็นึกว่าเราพูดเล่นแต่เราอะไปต่อยจริงก็คือวันนั้นร้องเพลงเสร็จแล้วก็ไปต่อยมวยคน
ค่ะ เปลี่ยนชุด
ใช่ค่ะคนหน้าเวทีที่อยู่หน้าเวทีร้องเพลงก็คือกูกันไปแบบเวทีมวย
ตามไปเชียร์กัน
ไปเชียร์เราอะไร
เออแปลกดีแปลกดีการเป็นนักร้องเห็นบอกว่าก็เป็นคนที่รักการร้องเพลงแล้วก็เริ่มต้นมาตั้งแต่อายุน้อยๆเลย
สนุก ใช่ค่ะหนูร้องเพลงเด็กๆห้าขวบ
เห็นว่าประกวดตั้งแต่ห้าขวบเลย
ค่ะ
ค่ะแบบว่าทุกงานถ้วยหม้อไหกะละมังทีวีอยากได้ก็ไปประกวดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆจริงๆอ่ะพูดตรงๆนะแรงบันดาลใจของการเป็นนักมวยและการเป็นนักร้องในตอนนั้นคืออยากได้เงินเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะแค่นั้นเลยหนูแบบเป็นเป็นเด็กที่เกิดมาจากครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนหาเช้ากินข้ามค่ะแบบไม่ไม่มีบ้านยังเช่าบ้านอยู่แล้วลูกสี่คนคุณแม่ก็ร้องเพลงแล้วก็
ค่ะ
ลูกๆก็คือแบบเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีเงินกันก็อยากหาเงินช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยทางไหนที่แบบรู้ว่ามีการแบบได้เงินเราก็จะไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วกำลังจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพในฐานะของนักร้องอยู่หลายๆครั้ง แต่ก็มีบางครั้งที่ไม่สามารถมาได้เนื่องจากว่ายิ่งมาปั๊บยิ่งติดหนี้ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
พอหลังจากที่แบบหนูได้เข้ามาสู่วงการคือตอนนั้นหนูคิดว่าหนู
ค่ะ
ต้องได้ตังค์แน่ๆเพราะว่าหนูเคยเต้นเป็นแดนเซอร์ให้พี่เบนซ์พรชิตา ให้พี่พาเมล่าบาวเดนด้วยเพราะตอนนั้นหนูอยู่ภาคเหนือแล้วเขาก็เหมือนไปทำการแสดงที่นั่นแล้วเราก็ได้ยินเพราะเราอยู่ในห้องแต่งตัวเขาได้รับค่าตัวเป็นแสนเลยหนูก็บอกโอ้โห
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมแบบมาแค่นี้ได้เงินเยอะจังก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าฉันจะต้องเป็นศิลปินฉันจะแบบหาเงินให้คุณพ่อคุณแม่เยอะๆก็
ค่ะ
ก็พอได้เป็นนักร้องปุ๊บ โอ้โห มันมันไม่ได้ค่ะมันเป็นหนี้หนักกว่าเดิม
มันยังไงอะแล้วแล้วเพลงเราดังด้วยนะ
คือตอนนั้นนะคะหนูยังเรียนอยู่ที่ลำปางค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาหนูจะเดินทางทีหนูก็ยังไม่มีเงินเนาะแล้วก็ต้องยืมญาติมาทีนึงเติมน้ำมันนะคะพี่อันแบบว่าไปกลับก็อย่างน้อยค่าโรงโรงแรมก็เป็นหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ค่าตัวที่หนูได้เวลาออกคอนเสิร์ตคือต้องบอกว่าตอนนั้นหนูก็มีเหมือนคนดูแลแล้วเขาก็จะเหมือนมีหักเปอร์เซ็นต์เป็นปกติค่ะซึ่งสี่คนตอนนั้นออกเป็นลูกทุ่งโฟร์ทีนเนาะถ้าอยากจำได้อยู่หนูต้องหารสี่สมมติค่าตัวห้าหมื่นหารสี่ก็เหลือ
ค่ะ
หมื่นกว่าบาท
คนละหมื่นกว่าบาทแต่หักค่าดูแลอีกหกสิบสี่สิบหนูได้สี่สิบ
โอ้โหเขาหักเยอะงั้นเลยเหรอ
หักเยอะค่ะหักเยอะ
หักหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
สมัยก่อนก็จะอะไรประมาณนั้นซึ่งเราผ่านมาแล้วเราก็
ค่ะ
โอ้โหแล้วสุดท้ายหนูเหลือคนละประมาณสองสามพันกว่าบาท
โอ้โห
ต่องานหนึ่ง
ก็จะไม่คุ้มค่ารถค่าเดิน
ค่ะ
ค่าน้ำมันยังไม่ได้เลยนะ
ทางอืม
ค่ะแล้วหนูก็เหมือนมาเพื่อมาต่อสู้มามาเรื่อยๆจนเริ่มท้อแล้วมันไม่มีเงินคือเรื่องแล้วไม่มีใครให้ยืมแล้ว <laughs> หนูก็เลยโอ้โหมีคอนเสิร์ตที่ต้องยืมคน
ค่ะ
แปลว่ายิ่งร้องยิ่งติดหนี้
ยืมเงิน พ่อขับรถมาค่ะก็ก็เลยบอกทางพี่เนนตอนนั้นก็เลยบอกว่าหนูคงไม่ไม่ไม่ได้มาแล้วเพราะว่าทางบริษัทจะ support การเดินทางเราก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เลยหยุดไปเพราะว่าหนูก็ไม่ไหวเดินทางไม่ได้ก็อยู่ลำปางก็เรียนต่อจนถึงม หก กลับบ้านไปนี่ร้องไห้เลยเพราะว่าหนูมองแล้วว่าถ้วยรางวัลที่หนูหามาเป็นร้อยร้อยถ้วยเนี่ยคงหนูไม่มีบุญได้เป็นนักร้องละ มันไม่มีแบบ
อืม
มันไม่มีกำลังใจเลยเพราะว่ารู้สึกว่าไปก็มันมันยิ่งครอบครัวยิ่ง เป็นหนี้เป็นสินมากขึ้นอย่างเงี้ย
เออเป็นเรื่องแปลกเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพลงดังมีงานแต่พอ
ใช่ใช่
ใช่
ไปทำงานกลับมาแล้วดันเป็นหนี้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยหยุดไปแล้วก็ไปเข้าวงการเทควันโด ยังไม่หยุดฝันค่ะเพราะว่าเมื่อฉันเป็นนักร้องไม่ได้โอเคหนูก็เลยไปแข่งเทควันโดเพราะด้วยความที่มีแบบว่า
เอ้า
พื้นฐานอยู่
พื้นฐานมวย
อืม
ก็ไปแข่งตามแบบภาคเหนือก็ได้ถ้วย
ค่ะ
uh, to be number one ค่ะ
ตอนนี้ถ้วยของหนูมาเต็มบ้านไปหมดแล้วค่ะ
ใช่หนูก็เลยไปไปสายเทควันโดเพราะตอนนั้นน่ะเหมือนน้องวิวกำลังดังค่ะ
อ่า
หนู
ค่ะ
อืม
ก็แบบโอเคงั้นฉันจะไปเอาโอลิมปิก
ค่ะค่ะ
ไปเอาเหรียญทอง
โอ้โหจริงเหรอจริงนี่เราตั้งใจอย่างนั้นเลยป่ะ
คิดแบบนั้นหนูเป็นคนคิดอะไรแบบคิดแบบต้องไปให้สุดของสายนั้นอะไรเงี้ย
ไกล อืมค่ะ
ก็เลยเริ่มไปฝึกแล้วก็เริ่มมีการแข่ง แบบบางทีหนูแบบหนูยังไม่ได้สายดั้งดำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปแข่งตามภาษาหนูเพราะว่าหนูก็เพิ่งเพิ่งเริ่มแต่หนูมีฐานมวยใช่ไหมคะก็ชนะบายหลายหลายงานมากเพราะเขาไม่กล้าเข้า
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราเป็นนักมวยเราเตะเราเราค่อนข้างแบบว่ามีแบบพลังเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แข่งจนมีแบบว่าทีมชาติเขาก็เหมือนติดต่อมา
อืม
สนใจอยากจะแบบเข้าทีมชาติไหมแต่หนูต้องเก็บตัวสองปีก็คือไม่ได้กลับบ้านไม่ได้ทำอะไรเลยแต่
ค่ะ
อืม
ใจหนูยังอยากเป็นนักร้อง
อ
อืมื
ม
เพราะหนูเกิดมาเพื่อแบบร้องเพลงแต่แต่ว่าตอนนั้นจบม
ค่ะ
หก พอดีค่ะ
ค่ะ
ก็เลยโทรไปหาพี่เนนบอกว่าพี่เนนคะหนูยังมีโอกาสจะได้เป็นนักร้องอยู่ไหม
อืม
เขาก็บอกมาบินมาเลยเดี๋ยวพี่ออกค่าตั๋วให้มาทำเพลงพอดีมีเพลง
ค่ะ
อืม
เปิดใจสาวแต่ค่ะตอนนั้น
ค่ะ
อืม
ก็เลยกลับมาทำเพลงนี้แล้วก็พลิกชีวิตเลยค่ะก็ดังเปี้ยงเลยขึ้นชาร์ตตอนนั้นก็แบบ เอฟ เอ็ม กำลังฮิตกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็มีงานเรียกว่าเป็นอัลบั้มปลดหนี้ใช่ค่ะ
เนี่ยกำลังถามว่าครั้งนี้เราไม่เป็นหนี้แล้วเนาะ
ไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> ดีใจค่ะก็มีคอนเสิร์ตโอ้โหวันนึงวิ่ง หกเจ็ด งานก็เคยมีตอนนั้นเด็ก
ค่ะ
อืม
พลังเยอะก็วิ่งงาน
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เปิดใจสาวแต่น่าจะประมาณยี่สิบเองค่ะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
ค่ะแต่เป็นผู้หญิง
อืมแต่จริงๆยี่สิบชื่อเสียง
ค่ะ
แล้วก็เป็นนักร้องแบบโด่งดังตอนนั้น ก็น่าจะต้องเนื้อหอมพอสมควรนะจ๊ะ
ฮอตไหมคะ
เริ่มเริ่มแล้วค่ะกำลังจะเป็นสาวน้อย
ได้ได้เห็นบอกว่ามีรักแรกๆตั้งแต่ตอนอยู่แถวแถวค่ายมวย
คุยกันไปพร้อมๆกันหลายๆคน
คุยเยอะค่ะเกือบสิบเลยค่ะ
โอ้โห
ทีเดียว
ใช่ค่ะมีโทรศัพท์สองเครื่องเปลี่ยนเครื่องหนึ่งคุยเครื่องนี้หนึ่งทุ่มทำงานนะแต่จริงๆเราคุยกับอีกคนต้องมี timing เพื่อจะคุยกับคนนี้เป็นเวลาไม่ได้นอนเลยอะค่ะหนูดูไม่น่ารักปิ้นป้อนก็ล่อน
นัดคุยแบบไปเจอตัวพร้อมกันในที่เดียวกันสามคน
เพราะรักก็คือรัก